สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ดิฉันขอชวนทุกท่านมาร่วมกันใคร่ครวญสิ่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราทุกวัน สิ่งนั้นไม่ใช่คนรัก ไม่ใช่เงินทอง และไม่ใช่อากาศที่เราหายใจเข้าออก แต่คือความทุกข์ค่ะ เพราะไม่ว่าจะเป็นใคร อยู่ในวัยไหน ฐานะใด หรือแม้แต่ผู้ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก ต่างก็เคยพบกับความทุกข์ ทั้งทุกข์ใจ ทุกข์กาย ทุกข์จากความพลัดพราก และทุกข์จากการไม่ได้ในสิ่งที่รัก ได้ในสิ่งที่ไม่ชอบ ลองนึกดูสิคะว่า เวลาที่เราทุกข์ เรามักจะถามตัวเองว่าทำไมชีวิตฉันถึงต้องเป็นแบบนี้ แต่คำถามนี้ส่วนใหญ่มักจะไม่มีคำตอบที่แท้จริง เพราะเราไม่ได้มองไปที่เหตุของทุกข์อย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ เพราะมองไม่เห็นเหตุแห่งทุกข์ เราจึงยิ่งทุกข์ ในทางพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า อโยนิโสมนสิการ เป็นเหตุแห่งความเสื่อมทั้งปวง อโยนิโสมนสิการ แปลว่า การใส่ใจโดยไม่แยบคาย การคิดแบบไม่รู้เหตุผล คิดแบบตามกระแส หลงไปกับความคิด ความเชื่อ หรืออารมณ์ชั่ววูบ เช่น เวลาถูกใครตำหนิ เราก็โกรธทันที โดยไม่ได้หยุดพิจารณาว่า สิ่งที่เขาพูดมีความจริงอยู่บ้างหรือไม่ เราเองมีส่วนทำผิดหรือเปล่า หรือเขากำลังทุกข์อยู่แล้ว ระบายใส่เรา การคิดแบบไม่แยบคายแบบนี้ทำให้เราปิดประตูสติ แล้วเปิดทางให้กิเลสเข้ามาครอบงำ กลายเป็นการสร้างเวรสร้างกรรม และวนเวียนอยู่ในวัฏฏะแห่งความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โยนิโสมนสิการ คือการหยุดและหันมามองให้ลึก ตรงกันข้ามกับอโยนิโส คือคำว่า โยนิโสมนสิการ การใส่ใจโดยแยบคาย การใคร่ครวญด้วยปัญญา คือการคิดอย่างมีสติ มองลึกลงไปถึงเหตุและปัจจัยของสิ่งที่เกิด เช่น แทนที่จะถามว่าทำไมฉันต้องลำบาก โยนิโสมนสิการจะถามว่า อะไรคือเหตุของความลำบากนี้ เราตัดสินใจผิดตรงไหน มีกรรมเก่าหรือพฤติกรรมซ้ำๆอะไรที่เรายังไม่ได้แก้ เราจะพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นจากจุดนี้ได้อย่างไร การตั้งคำถามแบบนี้คือการเปิดใจ เปิดสติ เปิดทางให้ปัญญาได้ทำงาน โยนิโสมนสิการไม่ใช่ปัญญา แต่เป็นทางนำไปสู่ปัญญา หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วโยนิโสมนสิการกับปัญญามันเหมือนกันหรือเปล่าคะ ไม่เหมือนกันเสียทีเดียวนะคะ เพราะโยนิโสมนสิการเปรียบเสมือนกับการเริ่มต้นใช้ไฟฉายส่องทางในความมืด ส่วนปัญญาคือแสงสว่างที่เกิดขึ้น เมื่อเราใช้ไฟฉายนั้นได้ถูกทาง โยนิโสมนสิการเป็นวิธีคิด วิธีตั้งคำถาม ส่วนปัญญาคือความเข้าใจที่เกิดขึ้นจากการคิดแบบแยบคายนั้น ดังนั้น ถ้าไม่มีโยนิโสมนสิการ ก็ยากที่ปัญญาจะเกิดขึ้นได้ แต่ถ้ามีโยนิโสอยู่เสมอ ปัญญาจะค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆ โดยธรรมชาติ ยกตัวอย่างแบบไทยๆ ให้เห็นชัด แม่ค้าขายของในตลาดนัด ขายของดีมาตลอด แต่จู่ๆลูกค้าหายไปครึ่ง ถ้าแม่ค้าใช้อโยนิโสมนสิการ เธออาจจะคิดว่าซวยจริงๆ ปีนี้ไม่ดีเลย โดนของแน่ๆ แล้วไปบนบานศาลกล่าว โดยไม่ปรับอะไรเลย แต่ถ้าเธอใช้โยนิโสมนสิการ เธอจะเริ่มถามว่า ช่วงนี้มีตลาดไหนมาเปิดแข่งหรือเปล่า สินค้าของเราเหมือนเดิม แต่คนเปลี่ยนรสนิยมไหม เรามีจุดอ่อนอะไรที่ต้องปรับปรุง คำตอบเหล่านี้จะทำให้เธอปรับตัวได้ดีขึ้น และพ้นจากความทุกข์ โยนิโสมนสิการกับหลักธรรมอื่นๆ โยนิโสมนสิการไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวค่ะ แต่เป็นเสมือนกุญแจที่ไขประตูไปสู่ธรรมะอื่นๆได้ด้วย ตัวอย่างเช่น เมื่อตั้งโยนิโสกับหลักอริยสัจสี่จะพิจารณาได้ว่า นี่คือทุกข์ นี่คือเหตุแห่งทุกข์ นี่คือทางดับทุกข์ เมื่อน้อมไปในหลักไตรลักษณ์ จะเห็นว่า สิ่งนี้ไม่เที่ยง สิ่งนี้เป็นทุกข์ สิ่งนี้ไม่ใช่ตัวตนของเรา โยนิโสมนสิการจึงทำให้หลักธรรมที่เคยฟังผ่านมากลายเป็นสิ่งมีชีวิตชีวาขึ้นทันที ไม่ใช่แค่เรื่องน่าเบื่อหรือคำพูดที่ท่องจำ โยนิโสมนสิการกับการภาวนา ในการฝึกสมาธิหรือการภาวนา โยนิโสมนสิการมีบทบาทสำคัญมากค่ะ เพราะจิตที่นั่งอยู่เฉยๆ ไม่ได้หมายความว่าจะสงบเสมอไป บางคนพอหลับตาก็เจอความคิดฟุ้งซ่าน ความเครียด ความเบื่อหน่าย ถ้าไม่มีโยนิโสมนสิการ ก็จะคิดว่าสมาธิฉันแย่ ฉันทำไม่ได้ แต่ถ้าเรามีโยนิโสจะเริ่มพิจารณาว่า ความฟุ้งซ่านนี้เกิดจากอะไร เรานอนพอไหม ใช้ชีวิตวุ่นวายเกินไปหรือเปล่า หรือจิตเรากำลังกลัวอะไรบางอย่างอยู่ การพิจารณาอย่างแยบคายเช่นนี้ทำให้การภาวนาไม่ใช่แค่การข่มจิต แต่เป็นการเข้าใจจิตและดูแลจิตได้ถูกทาง บทสรุปทางแห่งแสงสว่างเริ่มต้นด้วยการมองให้ลึก เพื่อนๆที่รักทุกท่าน การใส่ใจอย่างแยบคาย คือการฝึกให้จิตเราตั้งคำถามอย่างมีคุณภาพ เหมือนชาวสวนที่ไม่ได้แค่รดน้ำแต่ยังดูว่าดินดีไหม แดดมากเกินไปหรือเปล่า จึงปลูกพืชได้งอกงาม โยนิโสมนสิการก็เช่นนั้นค่ะ คือทักษะที่ฝึกได้ เป็นจุดเริ่มต้นของปัญญา เป็นสะพานที่นำเราออกจากทุกข์ไปสู่ความเข้าใจและความเป็นอิสระทางใจ ผู้มีโยนิโสมนสิการย่อมเห็นแสงสว่างแม้ในความทุกข์ ผู้มีอโยนิโสมนสิการย่อมหลงทางแม้ในความสุข ขอให้ทุกท่านฝึกคิด ฝึกดู และฝึกพิจารณาด้วยหัวใจที่ใสและนิ่ง เพื่อจะได้พบปัญญาซึ่งไม่ใช่แค่ความรู้ แต่เป็นความเข้าใจที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ถ้าธรรมะวันนี้พอจะจุดประกายแสงเล็กๆ ในใจคุณได้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาธรรมะดีๆ ที่จะคอยเตือนใจให้เราได้กลับมารู้ตัว กลับมารู้ธรรมในทุกย่างก้าวของชีวิต ขอบคุณที่อยู่ร่วมกันในเส้นทางธรรมนี้นะคะ สวัสดีค่ะ